ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับวันนี้ก็มาดูในบ่อนี้นะครับหลังจากที่ไม่ได้มาถ่ายวิดีโอ อยู่พักใหญ่นะครับ บ่อนี้นะครับ ตอนนี้ลงปลานิลมาได้ประมาณ 3 เดือนแล้วนะครับ3 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกปลานิลนะครับถ้าสังเกตดูนะครับลูกปลานิล ตอนนี้ลูกปลานิลเยอะมาก น่าจะเป็นหลักหมื่นตัวแล้วนะครับ เป็นหลักหมื่นตัวแล้วนะครับที่ได้เตรียมพร้อมไว้ก็รอในส่วนของรุ่นต่อไปก็คือลูกปลาสลิดที่ลงเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเพาะให้ออกลูกเหมือนกัน นะครับ แผนจริงๆในบ่อนี้นะครับคือตัวนี้ครับ ที่เห็นอยู่ในนี้ นะครับ อันนี้ลงไปแล้วนะครับเมื่อวาน500ตัวนะครับ นี่เอามาลงเพิ่มอีก100ตัว นะครับ ที่เห็นนี่คือปลาช่อน นะครับปลาช่อนนะครับ เอามาลงในบ่อนี้นะครับ ก็ หลังจากนี้นะครับก็เมื่อปลาช่อนโตขึ้นมาเนี่ยก็จะให้กินลูกปลานิลนะครับลูกปลานิลที่เราได้เลี้ยงจนมันออกลูกออกหลานในบ่อนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ บ่อนี้นะครับเลี้ยงปลานิลมา3 เดือน ไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำเลย นะครับแล้วบอกเลยนะครับว่าน้ำไม่เคยเน่า นะครับซึ่งเรามีระบบนะครับมีระบบกรองนะครับมีระบบทำเอาไว้นะครับเป็นในส่วนของ Air Lift นะครับชักน้ำออกด้วยลม นะครับท่ออากาศนะครับ เข้าไปที่2บ่อนั้นนะครับเป็นถังกรอง200 ลิตร2ถังนะครับแล้วก็ปล่อยกลับมานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการทำน้ำวนรอบบ่อนะครับ สังเกตดูนะครับลองดูไม่รู้จะมองเห็นไหมนะครับ ดูนะครับว่ายอยู่นะครับนั่นคือปลาช่อนของเมื่อวานนะครับ นี่นะครับ นี่มี ไม่รู้มองเห็นไหมครับ นะครับอันนี้ปลาช่อนปล่อยไปแล้ว500นี้มาปล่อยเพิ่มอีก100นะครับปล่อยเพิ่มอีก100ระบบนี้นะครับให้อาหารอัตโนมัตินะครับ ให้ครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณ10 วันถึง15 วันนะครับ ก็ไม่ต้องให้มันจัดการให้เลยนะครับวันหนึ่ง3 ครั้ง3 ครั้งนะครับตามตั้งเวลาไว้ นะครับ ระบบนี้ใครสนใจนะครับที่อยากจะเลี้ยงปลาแบบคนขี้เกียจนะครับ ลองมาศึกษากันดูได้นะครับ น้ำไม่เคยเปลี่ยนนะครับตรงนี้ระบบน้ำ3 เดือนยังใช้งานได้อยู่นะครับ3 เดือนก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับนี่นะครับช่อนกระโดดขึ้นมาครับ โอ้โหเชื่อเลยครับเนี่ย โอ้โห ต้องพยายามดูนะครับนี่หาใส่ตะข่ายไว้แล้วนะครับยังกระโดดขึ้นมาอีกนะครับ เมื่อเช้านี้ตายไปเป็นร้อยเลยนะครับกระโดดก็เลยต้องรีบทำตัวตะข่ายเพื่อมาคุมเอาไว้นะครับ กระโดดสูงมากปลาช่อนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะปล่อยปลากันแล้วนะครับ ครับผมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์